ต้นจิงจูฉ่าย จิงจูฉ่ายเป็นภาษาแต้จิ๋วนะครับ ชาวแต้จิ๋วเรียกพืชชนิดนี้ไว้ทั้งหมด 4 ชื่อด้วยกันคือ จิงจูห่วยฉ่าย หรือเตียงจูห่วยฉ่าย สองชื่อนี้อ่านในเสียงจีนกลางพ้องเสียงกันว่า เจินจูหัวฉ่าย ส่วนอีก2ชื่อนะครับ คือจิงจูฉ่าย หรือเตียงจูฉ่าย ส่วน2ชื่อนี้อ่านได้เสียงจีนกลางพ้องกันว่าเจินจูช่าย ฟังแล้วงงไหมครับ ขนาดที่เมืองจีนยังมีตั้ง4ชื่อ ฝั่งไทยเราก็ไม่น้อยหน้านะครับ ก็มี4ชื่อเหมือนกัน เริ่มต้นชื่อแรกนะครับ คือโกฏจุลาลัมพา ชื่อที่2คือเกตภูษาลัมพา ชื่อที่3คือพญาเย็น และชื่อที่4คือดอกแก้วเมืองจีน เนื่องจากดอกของต้นจิงจูฉ่ายมีดอกเป็นสีขาวเหมือนดอกแก้วนะครับ เดี๋ยวเราขอพักเรื่องชื่อเอาไว้ก่อน ตอนนี้เรามาดูซิว่าคนแต้จิ๋วที่เอาผักจิงจูฉ่ายมาทำกับข้าวนั้นมีกับข้าวเด็ดๆอะไรบ้าง ที่เราเห็นกันเป็นประจำก็คือต้มเลือดหมูนะครับ ต้นเลือดหมูตำรับแต้จิ๋วแท้ๆจะต้องใส่ ต้นจิงจูฉ่ายลงไปในน้ำซุปนะครับ ปัจจุบันเราเห็นร้านค้าหลายร้านใส่ใบตำลึงลงไปแทน ซึ่งก็ไม่ผิดอะไรนะครับ เพียงแต่ว่าไม่ใช่ต้นตำรับของมัน ซึ่งต้นตำรับแล้วสรรพคุณก็คือว่าการเอาใบจิงจูฉ่ายมาจับคู่กับเลือดหมู ถือเป็นการจับคู่อาหารที่ยอดเยี่ยม ทำให้มีสรรพคุณถอนพิษร้อน แก้ไอบำรุงปอด แก้ผื่น เจ็บคอ ฟกช้ำ แก้ตาแดงปวดตา และต้นจิงจูฉ่ายยังดับกลิ่นคาวเลือดหมูได้ด้วยนะครับสำหรับข้อห้ามในการกินผักจิงจูฉ่ายก็คือว่ากินเยอะๆแล้วจะทำให้เป็นความดันต่ำนะครับ อีกเรื่องก็คือหญิงมีครรภ์ไม่ควรทานผักจิงจูฉ่ายมากๆ เพราะจะทำให้เด็กเสียชีวิตได้ จิงจูฉ่ายเป็นพืชล้มลุกขยายพันธุ์โดยการปักชำ เพาะเมล็ดหรือแยกต้นมาปลูก นำรากของต้นไปปักเพาะในแปลงปลูกที่คลุมด้วยสแลนกันแดด ชอบแดดรำไรรดน้ำวันละครั้งก็พอ ไม่ต้องรดน้ำจนแฉะ แต่ชอบดินชื้นๆ ขอเพียงแค่อย่าให้ขาดน้ำ แต่ว่าถ้า ท่านไหนคิดว่าจะไม่ปลูกเอง หรือว่าหาหน่อลำบาก ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับในใต้คลิป เดี๋ยวผมจะแนะนำสถานที่ ที่จะซื้อได้ ในราคาที่ไม่แพง แล้วก็ลอง หาซื้อกันดูนะครับ แล้วก็ลองปลูกแล้วเอามาโชว์กัน ในคอมเมนต์กันนะครับ การปลูกต้นไม้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรม ที่ดี สำหรับ ผู้ที่มีเวลาว่างนะฮะ นอกจากจะดูแลสุขภาพตัวเองแล้ว ถ้าเราปลูกต้นไม้เนี่ย เราก็จะได้สูดอากาศที่ดี คนในบ้านก็ได้เห็นของสวยงาม ซึ่งคือต้นไม้นี่แหละ แล้วก็อยู่แล้วอารมณ์ดี ยิ่งเป็นต้นไม้ที่มีชื่อมงคลยิ่งแล้ว ก็จะยิ่งทำให้คนในบ้านรู้สึกดียิ่งขึ้น ต้นไม้ที่มีชื่อมงคลก็จะมีสตอรี่แล้วก็มีเรื่องให้เราเล่าสู่กันฟังในครอบครัวนะครับ ก่อนจากกัน รบกวนทุกท่านถ้าชอบคลิปก็กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ขอบคุณครับ